มาครับวันนี้เพิ่มมาเท่าไหร่นะ เพิ่มมาอีก 81882 16ค่ะ เพิ่มมาอีก800เหรียญนะ วันนี้เป็นผู้ต่อต้านด่านนี้อีกแล้ว อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นอันนี้แทนไหนขออ่านหน่อยสิ ก็บอกว่าเปลี่ยนแล้วก็ไม่อ่านเลย ก็จะวาง ของแล้วก็ทำให้นักล่าไม่พบตัวเหรอ อย่างนั้นเหรอ อันนี้เราไม่มีการเปลี่ยนท่าไม้ตาย ไม่มีค่ะ เพราะงั้นพร้อมไป แล้วดูนักล่าเขา เราต้องใช้ทั้งหมด คุณอันเบโด ไป ตรงไหนดี เราวางหินไว้ตรงนี้หนึ่ง อ้าว แล้วเราสามารถอยู่ใกล้ๆได้เหรอ เอ้า มันไม่ได้ เราจะเป็นหินที่เนียนได้อย่างไร ตรงนี้มันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร แปะขึ้นมา ความไม่เนียนของเรานั้นมันก็จะ เอ๊ะ นักล่าขยับตัวไหมคุณ ขยับ ขยับนั่นไง ขยับอยู่ แล้วนักล่าเขาจะเห็นเรา ใช่ ดูเราไม่เนียนเลยอ่ะ แล้วนักล่าเขาเดินไปเรื่อยๆเลยเหรอ ไปนู่นแล้วอ่ะ ก็คือด้วยความที่พื้นที่มันมีแบบ ขึ้นบนลงล่างไงคุณ เขามาทางเราหรือเปล่า ใช่ ใช่ค่ะ ฉันเองค่ะ เขาน่าจะหาเราเจอเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่า เขายังงงอยู่ เรา เมื่อสักครู่นี้มันอะไร นี่ แบบนี้แล้วกันคุณ เราจะหายตัวอยู่ข้างล่าง ถูกต้อง ยัง ก็ต้องคิดว่าเป็น เฮ้ย มันหล่นมาตรงไหนอ่ะ ไหน โอ้โห ไม่น่าได้ ดูทรงแล้ว เฮ้ย เพื่อนอยู่แถวนี้เหรอ จริง แต่ว่าเราหายตัวอยู่ เขาจะเจอไหมเนี่ย <laughs> แล้วเอคืออยู่ไหนเนี่ย เอคืออยู่ข้างล่าง
La da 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 da.
ยืนจนร้องเพลงแล้วเนี่ย <laughs> ไม่น่าเอาบาบาร่ามา บาบาร่าเขาร้องเพลง นู่น อ้าว เออยู่ เอ้า เอ เอหาใครไม่เจอเลยอ่ะ โอ้โห เขาเศร้าไหมเนี่ยคุณ นู่นโดนทำสัญลักษณ์แล้ว
I wonder when I'll be as tall.
หนึ่ง <laughs> แล้วคือขยับกันแบบพึบพับพึบพับมากนะ นู่น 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 เจอแล้ว เจอแล้ว หนิงกวงสู้เขา เอา เออ <laughs> โดนทำสัญลักษณ์กี่รอบแล้วหนิงกวงเนี่ย
La da da da.
<laughs> อุ๊ยคนเล่นหนิงกวงเขาเล่นเก่งนะเนี่ย สุดยอดไปเลยคุณ แล้วดูเราติดตามเขาอย่างใกล้ชิด 17 วิ สู้เขา เอ <laughs> เอบอกเลิกเล่นแล้ว เอไม่เห็น เอ้า
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
ตอน นั้นตอนนั้น จับไม่ได้ก็ไร้ความหมาย โอ้โห โอ้โห แต่ว่าเขาเป็นจอมทำลายล้างเหยื่อนะคุณ มาเกมเดียวก็ได้ไป710เหรียญแล้วคุณ เกม2นะคะ อุ๊ยด่านนี้ เป็นม้วนฟางและกล่องไม้ เราใช้อันเดิมนะคะ อันเดิมละกัน แต่ว่าเราเปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนตัว บาบาร่าเขาร้องเพลงบ่อยเกิน แล้วดู แป๊บหนึ่งนะ ไป <laughs> จะเอาเอมาก็ไม่ได้ เอ เรา
Let's go hunting in the game preserve.
เอางี้ อุ๊ย อันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เอ นานิดาขึ้นไปลูก แล้วก็ เดี๋ยวเราวางอะไรสักอย่างตรงนี้ 1 อัน แล้วก็วนอยู่รอบๆ อุ๊ย ไม่ได้เหรอ วางอยู่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อยู่ข้างๆกล่องเลยเนี่ยแหละ คุณ ซันอี้ซันอี้มาแล้ว นู่นนู่นนู่น เราก็นึกว่าจะวางไม้ฟาง ม้วนฟางไหม นู่น คือแบบขยับไปคนละระดับชั้นคือไม่ได้เลยเนี่ย อยู่แต่ละปีนไปอยู่ด้านบนกล่องได้ อุ๊ย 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 อย่า อย่า เอา ทำไมอ่ะ ตรงนี้ได้ไหม อุ๊ย ซันอี้เหมือนจะเห็นเราแล้ว เห็นไหม ไม่เห็น มัวแต่ไปดูตรงนู้น เดี๋ยวเขาเห็นชิงช้าเราปะเนี่ย <laughs> ปีนขึ้นไปข้างบนแล้ว เดี๋ยวเรารอเก็บนี่ดีกว่า อยู่ไหนเนี่ย น้องอยู่ข้างบน ไอ้กล่องข้างบนนั่นน่าสงสัยมากจริง <laughs> นุ่น จับได้แล้ว จับอูชิได้หนึ่ง คุณจง จับคุณจงได้ แล้วเดี๋ยวเขาจะ มาตามล่าเรา ตามล่าเราหรือเปล่า อยู่ไหน ทำไมมันน่ากลัวซะเหลือเกิน นู่นนู่น อุ้ย ก็ขยับนิดหน่อยไม่ได้เลย อยู่ไหนอะคุณ นู่น อุ้ย แล้วเขาอยู่ใกล้ใกล้อันนั้นมากอะ ได้แล้ว ไม่ไปหรอก <laughs> ไม่ไปหรอก
What they say is true.
อ้าว
You have to see the world for yourself to appreciate how beautiful it is.
แย่แล้ว แย่แล้ว <laughs> เวนตี้อย่าพามา <laughs> เวนตี้อย่าพามา เขายังจับเวนตี้ไม่ได้เลยคุณ เวนตี้หลอกล่อเก่งมาก ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันหลอกล่อนะคะ <laughs> ถ้าให้เราหลอกล่อคนเดียวเราคงไม่น่ารอด สงสัยคุณจงมาวางกล่องข้างๆแน่เลยจริงไหม น่าจะใช่ เวนตี้ เวนตี้ยังหนีอยู่เหรอ ไม่น่าแล้วนะคุณ เขาน่าจะหาไม่เจอแล้วอ่ะ นู่นเขาหาไม่เจอแล้ว 14 11แล้ว10 3 2 1มาใกล้มาก เย่พลังแห่งมิตรภาพ อ้าวไม่ใช้เหมือนกันหรอกคุณ โอ้โหยังไงก็ได้แบบสูงสุดอยู่ที่710ใช่ไหมถ้ามากกว่านี้คือเป็นนักล่าแล้วถูกปะอ๋อน่าจะได้มากกว่านะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไปเก็บไอ้เจ้าก้อนอันติ เพราะฉะนั้น เก็บรางวัล งำงำ เดี๋ยวเหลือวันถัดไปเหลือ3อันนี้นะคะส่วนอันนี้อย่างที่ครั้งที่แล้วเราจัดการไปเรียบร้อยหมดแล้ว ก็โอเค คลิปมีเท่านี้ครับตกลงมี2เกมแล้วแบบสุดยอดไปเลยเพื่อนเก่งมาก <laughs> เราอยู่เฉยๆจริง ก็ชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตรงนี้ด้วยค่ะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ